สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับของโรงเรียนนกมลนะครับวันนี้คุณครูนาทีก็จะมาคุยนะครับมาสอนนะในช่วงที่ปิดโควิดนะครับนะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของน้องป .4 นะครับก็ มีการเรียนการสอนทางนี้นะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะมอบให้กับน้องป .4 นะครับให้เด็กเรียนของครูอาทีที่น่ารักทุกคนมันจะพูดติดติดขัดขัดตลอดมันก็เขินหน้ากล้องเนอะบางทีมันไม่เหมือนกับการรีวิวของเล่น คุณครูชอบรีวิวของเล่นนะครับเข้าไปดูตาม กด ซับตะไคร้อะไรกันนะครับได้ชอบรีวิวของเล่นของแปลกนะครับนะแต่ว่าวันนี้เรามาเรื่องของเราดีกว่าเรื่องของการเรียนการสอนเนอะ ให้นักเรียนนะครับหยิบสมุดขึ้นมานะครับสมุดวิชาสังคมนะ วิชาสังคมหน้าตาของนักเรียนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแต่นี่คือคู่มือครูนะครับอันนี้คือคู่มือครูนะไม่ต้องก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าของครูจะใหญ่กว่า นะ อ่ะให้นักเรียนนะครับคราวนี้จากคราวที่แล้วเราทบทวนกับของคราวที่แล้วไปก่อนนะ คราวที่แล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของภูมิศาสตร์นะ หลักของภูมิศาสตร์เรื่องของแผนที่ไปนะครับนั่นเองคุณได้เรียนรู้ว่าแผนที่เป็นยังไงมีลักษณะยังไงบ้างมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับโดยการให้นักเรียนจดสรุป หน้านี้นะครับ บางคนก็จดแล้วนะครับบางคนก็รายงานตัวมาแล้วว่าหนูจดแล้วครับหนูทำแล้วนะคะนะครับหน้า110นะครับหน้า110นะครับให้เรียนจดสรุปนะครับนะหน้านี้นะวันนี้ นะครับก็จดเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำกันในห้องเรียนนะครับเหมือนเดิมเลยเปิดให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า113หน้า113เปิดเลยเปิดเลย หมายต้องเปิดเลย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 เดี๋ยวเปิดช้า นะครับอ่ะเปิดยัง อ่ะเปิดแล้วนะสมมติเปิดแล้วกันผมครูไม่รู้หรอกว่าเธอเปิดไม่เปิดนะครับเพราะว่าการอันนี้คือการสื่อสารทางเดียวนะครับก็ นะให้นักเรียนรู้ว่าคุณครูพยายามเต็มที่แล้วนะครับว่าที่จะ ไม่ให้ขาดช่วงในการเรียนการสอนไปนะในช่วงนี้นะครับ <coughs> โอ้เขินเขินเขินเอ้าเมื่อเขินเขินก็สั่งงานเสียเลยนะครับให้นักเรียน จด นั่นมีเสียงบ่นมาอย่า ให้นักเรียนจดนะครับผังสาระการเรียนรู้ วาด mind mapping นะครับแล้วก็สาระสำคัญนะครับห้ามย่อด้วยห้ามย่อด้วยนะแล้วก็วาดรูปพร้อมระบายสีให้เหมือน นะอ่ะคราวนี้มาถึงการเรียนเดี๋ยวพอจบ EP นี้นะเดี๋ยวจบใกล้ๆจะจบนะคุณครูจะเฉลย นะเฉลยใบงานทั้งหมดเลยนะครับแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะไม่เกิน ศุกร์นี้ศุกร์ที่จะถึง ศุกร์หน้าที่จะถึงหรือวันจันทร์หน้าที่ถึงเธอจะต้องมาเอาใบงานไปใหม่ไปทำนะครับแต่ก็จะทำ คลิปอย่างนี้นะครับ มาเฉลยให้ มาบอกให้มาสอนให้ตลอดนะครับอันนี้คือ EP 2 ของน้องป .4 นะของโรงเรียนดวงกมลเท่านั้นนะครับอ่ะพอมาถึงเรามาเรียนรู้ในหน่วยที่ 2 เรื่องการเปลี่ยนแปลงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัด แต่เราพูดถึงหมด นะครับพูดถึงหมดเลยนะครับทรัพยากรธรรมชาติ คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้เป็นอากาศเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นแม่น้ำลำคลองเป็นหินเป็นดินเป็นทรายเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไม่ใช่เพลงนี้อ้าวมาเปิดหน้าต่อไป หลังจากจดเสร็จนะครับอันนี้คือพอเรียนเสร็จแล้วกลับไปจดก็ได้นะโอเคตามนี้ เปิดหน้า104นะครับ ความจริงจะให้นักเรียนอ่านเองนะเพราะว่าเป็นการฝึกอ่านไปด้วยนักเรียนจะได้อ่านคล่องๆที่คุณครูอ่านซิอ่านออกเสียงหน่อยนั่นเป็นการฝึกอ่านนะครับแต่เธอได้เรียนรู้ร่วมกันไปด้วยเพราะเชื่อไหมเพื่อนบางคนป .4 ยังอ่านหนังสือไม่ออกเลย จริงไหมมีการเรียนเพิ่มรู้เนาะทางโรงเรียนเรานะครับมีนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนะบอกว่าให้ ทางโรงเรียนต้องจัดมีการเรียนเพิ่มรู้เข้าไปในการฝึกอ่านนะครับนะ อ่ะต่อมาพูดถึงในหน้านี้ เลย1 1 114ในหน้า114เขาบอกอะไรบ้าง ในหน้า114นะครับเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยคืออะไร นะ สิ่งแวดล้อมถ้าตามหนังสือเรียนเนี่ยแบ่งออกเป็น3นะ แบ่งออกเป็น3อย่างนะครับแบ่งออกเป็น3 1คือสิ่งแวดล้อมจากทางสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ประกอบด้วย พื้นดินท้องฟ้าพื้นน้ำ พื้นดินแหล่งแร่ต่างๆเมฆหมอกอะไรต่างๆนะครับต่อไปสิ่งแวดล้อม ทางวัฒนธรรมเช่น ระเบียบวินัยกฎเกณฑ์ประเพณีความเชื่อความศรัทธา นะต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อมทางสังคมคือ พืชไร่ ท้องนาบ่อปลา ฝูงสัตว์ท่าเรือบ้านเรือนชุมชนชนบท ถนนนะครับ แต่สำหรับตัวของครูทีเองจะมองให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับแบ่งออก เป็น2ประเภทใหญ่ๆที่นั่นนะแบ่งออกเป็น2ประเภทหนึ่งคือ สิ่งแวดล้อมที่ เปลี่ยนแปลง จาก เปลี่ยนแปลงเองจากธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงเองธรรมชาติ ก็เช่น อุทกภัย ต้นไม้โต มีผืนป่ามีแหล่งน้ำนะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือบ้านนะครับบ้านเรือนต่างๆนะครับท้องถนนรถยนต์เป็นต้นไปนะครับแต่ที่นี่เราพูดถึงว่า1สิ่งแวดล้อม ทางธรรมชาติก่อน ที่นักเรียนต้องเรียนรู้เลยคือการอนุรักษ์นะครับไม่ว่าต้นไม้ ไม่ควรไปตัดนะเพราะตัดแล้วเกิดน้ำท่วมนะผลกระทบที่ตามมาคือเกิดน้ำท่วมนะไฟป่านะ อากาศร้อนนะประมาณนี้เหมือนถ้าเป็นป.อื่นครูจะให้ดูเอ็กโคละหนังเรื่องการ์ตูนเอ็กโคนะครับนะจอเปเนี่ยนะน่าจะเคยดูแล้วแหละ นะครับเป็นการ์ตูนที่น่ารัก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับพูดถึงสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนนะครับใครไม่ดูก็ไปพิมพ์ดูนะจอเปคือเอ็กโคหนูน้อยเสียงก้องโลกนะครับไปดูได้นะครับมีความสนุกความตื่นเต้นอยู่ในนั้นแล้วก็ได้สาระการเรียนรู้นะครับอันนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนและเปิดเองแต่ถ้าอยู่โรงเรียนรับรองว่าจะเปิดให้ดูแน่นอนนะครับต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมนะครับคือความเชื่อประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเพณีลอยกระทง ประเพณี แข่งเรือของเทศบาลนครรังสิต ประเพณี สงกรานต์ล่าสุดหยุดโควิดไปเนาะ นะหยุดโควิดไปเขาห้ามใกล้กันนะสาดน้ำกันอาจติดโรคได้ติดโรคโควิดได้นะแล้วก็ป้องกันใส่แมสอะไรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่าลืมเลยนะครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใส่แมสนะตอนนี้สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับทางวัฒนธรรมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนไปเยอะในการใส่แมสนะครับในการล้างมือนี่วัฒนธรรมต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะครับตอนนี้วัฒนธรรมเรื่องนี้นะต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อมทางสังคม นะครับ คือการพบปะคบหานะครับคือการพบกับคบหา การทำไร่ทำนามาเรียนหนังสือ นะ การที่เราจะมาเจอกันนั่นเองนะครับ มนุษย์นะครับคำว่าเป็นมนุษย์ก็คืออะไรมนุษย์คือ บุคคล2คนนะครับ2คนเขาจะเรียกว่าสังคมนะ2คนขึ้นไปนะ คนมีคนที่1และมีคนที่2เขาเรียกว่ามนุษย์ทางสังคมหรือว่าเรียกว่าสังคมนั่นเองนะครับมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมีการพูดคุยกันไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่อาจจะให้ รู้ภายในคลิปนี้นะครับคราวนี้เราจะมาเฉลย นะครับแบบฝึกหัดนะครับแล้วใบงานนะครับ นี่คือใบงานที่เราทำไปแล้วเนาะ ใบงานที่เราทำไปแล้วเราก็ไม่พูดถึงเนาะนะครับใบงานทำไปแล้วเราไม่พูดถึงแต่เราจะมาพูดถึง ใบงานนี้นะครับ เขาทำอะไรให้นักเรียนสังเกตบ้านของตนเองนะครับ และพิจารณาวิเคราะห์ดูนะครับว่าเป็นยังไงมีสภาพแวดล้อมอย่างไรนะครับ1ติดภาพถ่ายหรือวาดภาพบ้านของตนเองนะในกรอบนี้วาด นักเรียนก็วาดมานะครับบ้านของตนเองเป็นยังไงหรือบ้านในฝันก็ได้ฝันว่าอยากมีบ้านยังไงนะครับ นะหมีแบบบ้านแบบแบแบก็ได้หมีแบแบ ในการ์ตูนนะไปบ้านเป็นถ้ำก็ได้นะลองวาดดูเอาวาดง่ายๆนะครับแต่คราวนี้มาตอบ ข้อ2บ้านของฉัน มีหน้าต่าง <coughs> ขออนุญาต <coughs> ไอไม่ได้เป็นโควิดนะไอเฉยๆ เพิ่งอัดคลิปป .6 เพิ่งเสร็จนะครับ บ้านของฉันมีจำนวนหน้าต่างกี่บานนะครับ มุงกระเบื้องไม้สีอะไรระบุมาทำจากไม้หรือปูนซีเมนต์ในข้อ4นะแล้วก็ บ้านของฉัน มีทั้งหมดกี่ชั้นนี่คืออธิบาย เรื่องบ้านของตนเองนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไป อันนี้ให้นักเรียน ค้นหา ประเภทของอาหารของท้องถิ่นมาหนึ่งประเภทคุณครูยกตัวอย่างในฝั่งหรือทำตามคุณครูเลยก็ได้นะ จังหวัดของฉัน คือ ปทุมธานี นะครับให้ของอาหาร นะครับข้าวเตี๋ยวเรือ นะครับความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งแวดล้อมหนึ่งมีแม่น้ำลำคลองนะครับนะมีข้าวเตี๋ยวเรือเป็นมีแม่น้ำลำคลองโดยรัชกาลที่5ทรงโปรดพระราชทานให้ขุด ลอกคลองนี้ขึ้นมาครับทำคลองนี้ขึ้นมานะ แล้วก็นะครับมีพื้นเป็นพื้นดินมีพื้นดินตรงริมแม่น้ำลำคลองเป็นต้นมานะครับนะชอบรับประทานอาหารอย่างไรการแต่งกายเป็นอย่างไร นะครับ มีประชากรอยู่เยอะไหมนะครับมีห้างจำนวนมากเป็นแหล่งศูนย์การค้านะครับเป็นจุดแล้วเชื่อมระหว่าง กรุงเทพมหานคร กับตัวจังหวัดอื่นๆนะครับประมาณนี้นี่คือใบงานนี้นะจบพอทำแค่นี้พอ คิดเยอะ นะครับต่อไปให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับภาวะโลกร้อนนะฮะนักเรียนดูตัวอย่างได้นะในหน้า ต้องเปิดหนังสือหน้าหนังสือเรียนหน้า เดี๋ยวครูไปให้ดู นี่120นะครับ หน้า120เนี่ย เขาจะบอกเลยภาวะโลกร้อน เป็นยังไงนะครับฟึบ นักเรียนก็เอามาใส่ในช่อง นี้นะครับมีช่องวงกลมมา ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนเป็นอย่างไรและเพิ่มเติมความคิดของนักเรียนลงไปในช่องนี้ภาวะโลกร้อนเป็นอย่างไรบ้างหนึ่ง เช่นตัวอย่างนะ มีแก๊สพิษน้ำเน่าเสีย นะแก๊สพิษน้ำเน่าเสีย นะครับ มีอะไรอีกต้นไม้ตาย โอโซนลดลง นะครับ อันนี้ก็ตอบได้นะ เกิดความแห้งแล้งไฟไหม้ป่า นะครับ ดินถล่ม น้ำท่วมอะไรก็ตอบได้ภาวะโลกร้อนเกี่ยวหมด นะครับเพราะมันเกิดจากการตัดต้นไม้ไง นี่ประเด็นสำคัญเลย การเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมนุษย์นี่สำคัญเลย อะไรบ้าง 1. การตัดต้นไม้ทำลายป่า 2. การปลูกบ้าน การสร้างตึกนะครับอะไรอีก ที่เกิดจากมนุษย์อีก นะ ปล่อยควันเสียทางรถยนต์ ทิ้งน้ำเน่าเสียลงแม่น้ำลำคลองจบ นะหมดนะครับ ประมาณนี้นะ ฟังไม่ทันก็กอกลับเอานะครับ ครับถ้าฟังไม่ทันก็กอกลับเอานะครับมันเป็น YouTube นะครูลงไว้ใน YouTube สามารถกอกลับได้ดูได้นะ สำหรับ EP นี้นะครับของ EP ที่2ของน้องป .4 นะครับโรงเรียนดงกมลนะครับก็ คุณครูก็พยายามทำเต็มที่เนาะคุณครูก็พยายามที่จะพยายามพูดพยายามบอกนะครับพยายามที่จะสอนนะครับแล้วก็อย่าลืมทำใบงานนะครับแล้วก็อย่าลืมจดนะครับจด ผังสาระการเรียนรู้ที่ครูวทีบอกนะครับ วันนี้สำหรับ EP 2ของน้องป .4 นะครับโรงเรียนดงกมล คุณครูก็ คิดถึงทุกคนนะคิดถึงเด็กทุกคนเลยนะครับไม่รู้ใครจะคิดถึงครูบ้างหรือเปล่านะโอเคนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้คลิปหน้าเนาะแล้วมารับใบงานประมาณวันจันทร์หน้าหรือศุกร์หน้า นะครับก็ วันนี้ คิดถึงอ่ะ ไปดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย